ซีรีส์ม้ามืดในดวงใจของหลาย ๆ คน ฉู่ฉู่มือชันสูตรฟ้าประทาน กลับมาแล้วนะครับในซีซั่นสอง แต่คำถามใหญ่ก็คือ การกลับมาครั้งนี้จะปังเหมือนเดิมหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกซอกทุกมุมเลยครับ ตั้งแต่พล็อตเรื่องที่เปลี่ยนไป ตัวละครที่เติบโตขึ้น จนไปถึง feedback จากผู้ชมที่บอกเลยว่าเสียงแตกสุด ๆ ก็นี่แหละครับคำถามที่ค้างคาใจแฟน ๆ ทุกคนเลย คือภาคต่อที่แบกความหวังของพวกเราไว้เต็มบ่าเนี่ย จะไปต่อได้สวยๆ หรือว่าจะจบลงที่ความผิดหวังกันแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันที่ซีซั่นสองเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อน ว่าอะไรที่ทำให้ซีซั่นแรกมันถึงได้กลายเป็นปรากฏการณ์ขนาดนั้น ทั้งๆที่เป็นซีรีส์ทุนสร้างไม่ได้สูงเลยนะ แต่กลับดังเปรี้ยงปร้างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ยังไงกัน คือถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ หัวใจของภาคแรกเลยก็คือ ความกลมกล่อม ทุกอย่างมันลงตัวไปหมด บทก็ฉลาด คดีก็น่าติดตาม ตัวละครก็มีเสน่ห์ เคมีนักแสดงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย โอ้โห เข้ากันสุดๆ จนถึงขนาดว่าทางจีนยังต้องมอบรางวัลให้เลยนะ แล้วทั้งหมดนี่แหละครับ ที่กลายเป็นกำแพงสูงปรี๊ดที่ภาค สอง ต้องพยายามข้ามไปให้ได้ เอาล่ะ พอเข้าใจแล้วว่าทำไมภาคแรกถึงปังขนาดนั้น ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่า เรื่องราวในซีซั่นสองเนี่ย เขาจะพาเราไปเจอกับอะไรบ้าง ซีซั่นนี้เขาเล่นใหญ่ครับ คือวาร์ปไปเลย สาม ปีข้างหน้า ฉู่ฉู่กับท่านอ๋องแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิ เพราะความท้าทายรอบนี้มันใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่เป็นเรื่องการเมืองระหว่างแคว้นที่แบบซับซ้อนสุดๆ แล้วซีรีส์ก็เปิดตัวได้แบบ อือหือ กระชากใจมาก ด้วยคดีกะโหลกลอยน้ำในงานเลี้ยงหลวง คือแค่ชื่อก็น่าดูแล้วใช่ไหมครับ แต่นี่มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งนะ เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ดึงทีมของเราทั้งหมดเนี่ย เข้าไปสู่แผนการที่มันใหญ่และน่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะเลย แต่เอาจริง ๆ นะ นอกจากเรื่องคดีแล้วเนี่ย สิ่งที่แฟน ๆ รอคอยมากที่สุดเลยก็คือ การกลับมาของทีม สาม ตุลาการทีมเดิมนี่แหละ แล้วใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาเปลี่ยนไปแค่ไหน เติบโตขึ้นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคนเลย เริ่มที่ฉูฉู่ของเราเลยครับ ฝีมือการชันสูตรยังเฉียบคมเหมือนเดิมไม่มีตก แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาในภาคนี้ก็คือ บทบาทที่หนักอึ้งขึ้น ทั้งในฐานะมือชันสูตรหญิงคนแรกที่ใครๆ ก็รู้จัก แล้วก็ยังมีอีกหมวกใบหนึ่งคือการเป็นพระชายาของท่านอ๋องด้วย ส่วนท่านอ๋องเซียวจิ่นอีก็ยังคงเป็นมันสมองของทีมเหมือนเดิมครับ สุขุมรอบคอบ วางแผนเก่ง คือเป็นคนที่คอยประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด คอยวิเคราะห์ว่าใครทำ ทำไปทำไม แล้วจะขาดคนนี้ไปได้ยังไง จิ่งอี้ กลับมาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะเหมือนเดิมเป๊ะ เป็นทั้งเพื่อนซี้และผู้ช่วยคนสำคัญของท่านอ๋อง คือเรื่องเครียดเครียดแค่ไหน พอมีจิ่งอี้เข้ามา บรรยากาศก็ดีขึ้นทันทีเลย แล้วก็ต้องมีเหลิงย้วยสิครับ กลับมาคู่กับจิงอี้ กลายเป็นคู่หูคู่บุญที่แข็งแกร่งมากๆเลย คือถ้าเป็นเรื่องบู๊เรื่องลุยภาคสนามเนี่ย ต้องยกให้คู่นี้เลย จัดการได้อยู่หมัดตลอด
มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงในซีซั่นนี้เลยครับ นั่นก็คือการที่ซีรีส์เนี่ยเปลี่ยนโฟกัสจากคดีสืบสวนชันสูตรศพ ไปเน้นเรื่องเกมการเมืองแบบเต็มๆ ซึ่งประเด็นนี้แหละครับที่ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ตามมาเยอะที่สุด
คือถ้าดูเทียบกันจะเห็นภาพชัดมากเลยครับ ภาคแรกเนี่ยจะเป็นแนวคดีต่อคดี จบในตอน เดินเรื่องไวมาก โชว์ skill การชันสูตรแบบเน้นๆ แต่พอมาภาค สอง โอ้โห พลิกเลย กลายเป็นเรื่องแผนการเมืองเรื่องเดียว ใหญ่ยาว เดินเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไป และก็มีเรื่องของแคว้นหนานเจาเป็นแกนหลัก
แต่การที่เรื่องราวมันสเกลใหญ่ขึ้นขนาดนี้ ก็มาพร้อมกับ production ที่อัปเกรดขึ้นแบบก้าวกระโดดเหมือนกันนะครับ ได้ยินมาว่างบสูงขึ้นตั้ง สาม เท่า เราเลยจะได้เห็นฉากที่อลังการขึ้น ถ่ายในสถานที่จริงเยอะขึ้น เสื้อผ้าหน้าผมก็คือจัดเต็มกว่าเดิมมาก
แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ผลตอบรับเป็นยังไงล่ะ คนดูชอบไหม นักวิจารณ์ว่าไง ประเด็นไหนที่คนชม ประเด็นไหนที่คนติ มาดูกันเลยครับ
คือต้องบอกว่าตอนเปิดตัวเนี่ย ดัชนีความนิยมบน Tencent ก็ขึ้นไปถึง สองหมื่นสองพัน เลยนะครับ ซึ่งถามว่าดีไหม ก็ดีนะ แต่ถ้าเทียบกับความคาดหวังมหาศาลของแฟนๆ ที่รอคอยกันมานานเนี่ย ตัวเลขนี้อาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควร
แล้วพอมาดูความเห็นของผู้ชมเนี่ย โอ้โห เสียงแตกออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่งที่ชอบก็จะบอกว่า เคมีนักแสดงยังดีเหมือนเดิม การเล่าเรื่องชีวิตคู่มันดูสมจริงขึ้น งานสร้างก็ดีขึ้นเยอะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าเนื้อเรื่องมันเดินช้าไปหน่อยนะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องความขัดแย้งของคู่หลัก กับความต่อเนื่องของเรื่องนี่แหละที่โดนวิจารณ์เยอะ
มีคำวิจารณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าบทสร้างปัญหาให้คู่รักหลัก ทั้งที่แต่งงานกันมา สาม ปีแล้ว เหมือนกับว่าเพิ่งคบกัน ซึ่งมันก็สะท้อนสิ่งที่หลายคนรู้สึกจริงๆอะครับ คือปัญหาของฉูฉูกับท่านอ๋องในภาคเนี้ย มันดูเหมือนปัญหาของคนเพิ่งแต่งงานใหม่มากกว่าคู่ที่อยู่กันมา สาม ปีแล้ว
ไอ้เรื่อง time skip สาม ปีเนี่ย มันก็ทิ้งคำถามไว้ให้แฟนๆ สงสัยเต็มไปหมดเลยครับ อย่างเช่น เอ๊ะ ทำไมฉูฉูเพิ่งจะได้ไปงานเลี้ยงหลวงครั้งแรก ทั้งๆที่เป็นพระชายามา สาม ปีแล้ว แล้วทำไมคนยังดูถูกอาชีพของเธอเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วที่สำคัญเลย ตัวละครบางตัวจากภาคแรก หายไปไหน ไม่มีใครพูดถึงเลย มันเลยทำให้คนดูรู้สึก เอ๊ะ สะดุดนิดนึง
ซึ่ง feedback ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็พาเราไปสู่ประเด็นที่ใหญ่ขึ้นครับ นั่นก็คือความท้าทายของการทำซีรีส์ภาคต่อ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ แต่เป็นปัญหาที่ซีรีส์ภาคต่อหลาย ๆ เรื่องต้องเจอเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วฉู่ฉู่มือชันสูตรฟ้าประทานภาค สอง ก็เลยเหมือนกับยืนอยู่บนทางแยกที่ทิ้งคำถามปลายเปิดไว้ให้เราคิดกันต่อครับว่า การที่ซีรีส์สืบสวนเรื่องหนึ่งเปลี่ยนแนวไปเล่นเรื่องการเมืองเนี่ย มันคือการเติบโตไปอีกขั้น หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือการหลงทางจากจุดแข็งเดิม ที่เคยทำให้ทุกคนหลงรักกันแน่